ผมเป็นวิศวกรหนุ่มหล่อไฟแรง คนรุ่นใหม่ GenY ที่รักโลกมากครับ และการใช้รถ EV รถไฟฟ้า 100%คันนี้ที่ไม่ต้องพึ่งพาน้ำมันอีกแล้วเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นตั้งใจของผม ที่ผมอยากจะช่วยโลกของเราลดมลพิษ ลดการปลดปล่อย Greenhouse Gas ผมขอเป็นส่วนเล็กๆ ในโลกใบนี้ที่กำลังร่วมด้วยช่วยกันลดภาวะโลกร้อนหรือ global warming ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกรวนหรือ climate change ซึ่งเรากำลังเผชิญกันอยู่
อะอะชาวรักโลกจริงเขาต้องไม่ทิ้งรวมนะจ๊ะ มาเดี๋ยวป้าจัดการให้ เป็นอันเสร็จพิธี
ถ้ารักโลกจริงต้องไม่ทิ้งรวม